สบายดีตอนเช้าท่านผู้ชม เกี่ยมบุญเด้อวันที่สิบแปด ตอนเช้าวันที่สิบแปดเด้อ กะเกี่ยมบุญกฐิน โอ้ยปวดเบาเด้อ เฒ่าผู้แก่เพิ่นน่ะ
ไทยไทย ลงไหมบ้าง
อืม
นั่นแหละ
เนจัว จัว ตอนเช้าที่สิบแปดกะเกี่ยมแล้วท่านผู้ชม เฮ็ดฟางนะจัว มาทุง เอาอาจัวบ่ไปเล่าอันปักทุงนะ บ่แม่นบ่ปักเมื่อวานนี่
คู่บา
คือบ่ได้ปักเมื่อวานนี่ปักมื้อนี้บ่
ปักมือนี้มืออื่นผู้แห่
ยันว่าปักอัน
ไม่งี้จะเมื่อตะแขกอะเอาเงินมาอีแม่ซื้อมงกุฎมาเลยเด้อ
โมงปุก เจ้าอยากได้โมงปุก
อยากได้มงกุฎ
เอานั่นเด้อขนาดค่อยก่อน ขอเงิน ไปซื้อกระเป๋าให้นางรุ่นเรายังบ่ให้เรายังหายละเรายังหายนางรุ่นละ ไปซื้อเจ้าอยากได้โมงมีแต่
บอกลาแล้ว
มีแต่ เจ้าเอาเงินใช้บาทมาอย่างนั้นให้ค่อยค่อยไปซื้อมาให้เอา
อืม
บ่ไปขอน้ำลาว
จักพันมงกุฎจักแสน
เราหาย บ่ฮอดแสนนะนี่นะแถวนี้ละหกละเจ็ดนี่คือว่ามีอยู่หาน
จะหาเราซื้อให้เราเด้อ
คิดเบิ่งก่อนมีหานใดว่า ตอนนั้นละมีหานสามแยกเขาขายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ละ หานโทรศัพท์เขาเพิ่นบ่ได้เอามาขายนำเนาะ เจ้าอยากได้บ่
ได้เออเขาบอกเราแต่ดนแล้วเราเว้าเราเว้าว่า อันนะเราเว้าว่าอยู่นี่บ่มีเราเว้าว่า เฮาเฮาเว้าว่าอีแม่ซื้อโมปูไปเฮาแน่เราเราเว้าว่ามันบ่มี
อืม
เงินใส่บาทแล้วเฮาจังให้เจ้าไปหาเรา
บ่ค่อยไปเห็นก่อนแล้วค่อยจัง มาบอกเจ้า แล้วเจ้าเอาเงินนำเจ้าก็จงไว้ครึ่งหนึ่งเอาให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง เอาไปนั่นน่ะ
ใส่บาทอยู่ห้องว่าการแล้วก็แห่มาพี่
ไปใส่อยู่พุ่นบ่บาท
แม่นใส่อยู่พุ
อ๋อ
ผ้าแล้วเจ้าอยากบูชาเอาก็เอาไปบูชาเอาอยู่พุ
บูชาอยู่ห้องว่าการพุ่น
แม่น
แล้วแห่มาพี่
บูชาเอาอยู่พุ แล้วก็เขียนชื่อใส่
อย่างนั้นบ่
มันมีอันเสียเขียนชื่อใส่อยู่
เออ
ผ้าแม่ขาวก็มี